เอาอีกแล้ว กูละโอ้โหกูระเบื่อน้องคนนี้ยิงโทรหากูจังเลยเนี่ย
Hunnigan, I have some bad news.
ฮา ริแกนเธอโทร
I've confirmed the body of an officer.
มีข่าว เร็วๆมา บอกเธอนะ
Something's happened to the people here.
ว่าบางอย่างเกิดขึ้นที่กับคนที่นี่นะ
Leon, you need to get out of there. Look for a tower and follow the trail near it.
Got it.
อืม tower อยู่ไหนวะ เอาอีกแล้ว tower อยู่ไหนครับ tower หน้าเวียนนู้นป่ะแดงอ่ะ ให้มัน alert ไว้อ่ะ เอา เดี๋ยวก่อนกลับไปเอาสิ่งของก่อน ไอ้ไอ้นี่กูตกใจ เอา สมุนไพร แล้วเมื่อกี้ไปยิงคนตรงนู้นมันจะมีอะไรให้ผมหล่นมั้งเต็มเลย ต้องมาเก็บ ปล่อยไม่ได้หรอกพวกเนี้ย เงินทองของนอกกาย โอเคไป เดินทางต่อนะลีออน เห็นโบสถ์แล้วพี่น้อง ผมควรจะขี่วัวไปไหม หรือจะเข้าสมุนบ้านก่อนดีวะ นี่ ไม่ได้เลยขึ้นมาเสียกระสุนเปล่า มันร้องตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ยไอ้ เฮ้ยไอ้ห่าดิเอานี่โผล่มากูตกใจ แมงวันเยอะมากเลย มันคงกินอะไรสักอย่างในเนี้ยสกปรกมาก เปิดตู้ไม่ได้แน่นอนเลย ต้องขึ้นไปเอา เก็บเฮ้ย คิดผนังมากหน่อยวะ เฮ้ย เอาไงวะ ให้มัน แล้วมีดไม่มีเหรอเนี่ย มีดไม่มี ไปทิ้งมีดไว้ไหนเนี่ย ปัดซบจริง อ่า อันนี้อะไรล่ะเนี่ย ช็อตกัน มันเผาคนกินเลยว่ะ ที่นี่แม่ง เถื่อนมาก เฮ้ย ใครเนี่ย เฮ้ย ช็อตกัน พระเจ้าช่วยกล้วยทอด อินเสิร์ตเข้าไปไง อย่างนี้เหรอ ใช่ไหม เฮ้ย ไอ้ลีอองนี่ มึงนี่เบาๆก็ได้ เราจะเล่นในโบสถ์ให้หมดเลยดีไหมล่ะพวกเรา เฮ้ย ช็อตการมีนี่หว่า ปริศนาพาเอาหากุญแจอีก ได้ได้ได้ กุญแจเรามีอยู่หรอ เอ้ากลายมีดเว้ย อ้าว ทำไมไม่เอ้ยอะไรวะ ไปไม่ได้ ขึ้นข้างบนได้ไหมฮะพี่น้อง โอ้โห ในภาพลีอองนี่ขึ้นแบบเซียนเลยฮะ ขึ้นมาเพื่อ ชมวิว โห หลังคามีอะไรด้วย ต้องปีนหลังคานะพวกเรา เฮ้ย อะไรเว้ย ได้ช็อตกันอยู่ จำเลยเหรอ โอ้โจ ลีอองแม่งเก่งว่ะ ที่หลังคาบ้านนี้มีอะไรสักอย่างให้ผม ไม่มีสิ่งใด เนี่ย ขึ้นไปไงวะ กุญแจอยู่ข้างบนแน่เลยวะ โอ้ยออกไป เริ่มชินว่าลีอองแม่งโหดร้าย อ่ะ หยุดยืน อะไรอยู่นั้น ดูสิครับพี่น้อง อืม หมุนดู อะไรเนี่ย สปายวันนี่คืออะไรวะ เก็บละ นึกว่ากุญแจ ฮ่าฮ่าฮ่า โดดได้ไหมลีออง เท่อยู่แล้ว ต้องโดด อันนั้นขึ้นไม่ได้เหรอ เออผมว่าเอาปืน เล็กเถอะ เอ้ย อะไรกันเนี่ย โอ้ แล้วมันจะเป็นมีดทำไมแล้ววะ อ่ะซ้อมยิง พวกนี้มันไม่ได้อะ เช็ค อ๋อ โอ้ เช็คได้ โธ่ เฮ้ย ไอ้ลีอองนี่โผล่มาตกใจหมด ให้เช็คได้ไหม มันจะดันทำไมลีออง อ๋อ เข้าใจแล้วดันเผื่อว่า มีใครมา อันนี้เข้าแล้ว เข้าแล้ว ไปทาง สำรวจให้หมดไหม ที่ฆ่าวัวไว้นี่หว่า ลูกศรให้แปลงนี้ โอ้เซฟอยู่ไหนไกลจัง No have ไม่มี จริงมันต้องเข้าไปในโบสถ์นะเนี่ย ไอ้ยะ กุญแจอยู่ไหนเนาะ ถ้าไปอยู่นี่มันจะมันจะเซฟตรงไหนเนี่ย ควรจะเข้าไปฆ่าคนในโบสถ์ให้หมดให้ได้ก่อนนะ ไม่มีอะไรตรงนี้นะ ไปให้ตายแน่นอนเลย โทรศัพท์มาอีกแน่นอนเลย ชาวบ้านไปไหนหมด นี่ไงชาวบ้าน นั่นไงชาวบ้าน มันไม่ตายทีเอาไอ้ห่านี่มาแล้ว นี่ก็มาแล้ว เจอที่เซฟแล้วครับพี่น้องแต่ผมจะเก็บสิ่งของก่อน จะเข้าไปไงล่ะ เก็บไข่ครับ ดนตรีมันเสียงแปลกๆนะ ในน้ำมีอะไร สกปรกสกปรก จะยืนเอาไง เชื้อโรคเปล่าวะ มันไม่ถึงเว้ย อ่ะ เซฟก่อนแล้วกัน เซฟอะไรดี พวกนี้เอาได้ไหมเนี่ย อ๋อ ต้องยิงเอา เข้าใจละ อ่ะ เสร็จแล้วผมแค่นี้ก่อนแล้วกันครับ เพราะว่ามันจะดึกเกินไปนะ โอเค